ยุคนี้โจรผู้ร้ายมันเยอะแยะ ไว้ใจได้เรื่องเฝ้าของกับวาตาชิ นี่คือน้องใหม่ ดำเฉียบเรียบหรูจากวาตาชิ แจ้งเตือนของหายจากพื้นที่ กล้องนี้มีไมค์และลำโพง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสียงชัดแจ๋ว กลางคืนไม่ต้องห่วง
เพราะผมมีหลอด LED IR เห็นชัด ส่องสว่างไกลถึง 10 เมตร และด้วยกับมาตรฐาน IP65 ไม่ว่าแดดหรือฝน ผมพร้อมชนทุกเมื่อ เชื่อผมเถอะ มีผมแล้ว บ้านคุณจะดูน่าเกรงขาม WIOT1016 มีดีมากกว่านี้ อยากรู้ลึกกับฟังก์ชันสุดล้ำอื่นๆ คลิกสิครับ แล้วคุณอยากจะมีผมไว้เป็นบอดี้การ์ดที่บ้าน สวัสดีครับ
เหมือนมีบริการอยู่ที่บ้าน เยี่ยม